Coin New Moon ทะยานขึ้นสู่ สามหมื่น Subscriber ไปกันเลย
เมื่อนักการเมืองของสหรัฐอเมริกานะครับ คนหนึ่งชื่อ Shannon Bruy ออกมาบิวชิบะให้ชิบะเนี่ย เป็นตลาดกระทิงที่ราคา ศูนย์จุดศูนย์สี่ ตัว สามสิบ ดอลลาร์ มันจะเป็นไปได้มากน้อยขนาดไหนนะครับ เมื่อนักการเมืองออกมาทวิตและเชียร์ชิบะอย่างนี้ ฉะนั้นเดี๋ยวเราไปรับชมในรายละเอียดข่าวด้วยกันนะครับ มูลไปด้วยกันกับช่อง Coin New Moon นะครับ วันนี้ Shiba Inu ก็โดนผลักดันด้วยคุณ Shannon Bruy นะครับ เป็นพรรคสายเสรีนิยมนะครับ ผมก็ไม่ขอกล่าวนะว่าเป็นพรรคอะไรนะครับ ตอนนี้เขาก็เป็นพรรคการเมืองอันหนึ่งนะครับ เป็น อ่า คล้ายๆกับ อ่า ผู้สมัครรับเลือกตั้งวุฒิสภาของสหรัฐในปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ ออกมาเชียร์ Shiba Inu อย่างสุดใจนะครับ ที่ Shiba Inu จะมีการเพิ่มขึ้น ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ที่ราคาจะ ศูนย์จุดศูนย์สี่ ตัว สามสิบ ดอลลาร์ให้ได้ เพื่อ Shiba Inu จะเข้าสู่ตลาดกระทิงทันที ถ้าเกิดมันยึดโซนตรงนี้ไว้ได้นะครับ เบได้เรียกร้องให้ บรรดา คนที่เป็นสาวกนะครับ และชุมชน Shiba Inu ออกมาเรียกร้องนะครับ ให้ราคาของ Shiba Inu ปรับขึ้นไปถึง ศูนย์จุดศูนย์สี่ ตัว สามสิบ ดอลลาร์ได้นะครับ เพื่อราคาจะกลับคืนมาใหม่ และผลักดันให้ Shiba Inu ไปถึงฝันฝันนั่นเอง ตอนนี้ Shannon Bruy นะครับ เขาก็ เรียบร้อยเชียร์ Shiba Inu อย่างเต็มที่นะครับ ก็มีการโพสต์ ไว้หลัง Twitter นะ ในภาพโปรไฟล์ของ Twitter เป็นรูปหมาชิบะนั่นเองนะครับ รวมถึงมีคนหนึ่งที่ชื่อเดวิดโกชเชนเตนนะครับ ถ้าสะกดผิดขอประทานอภัยนะครับ เขาก็พยายามที่จะผลักดัน Shiba Inu นะครับ ที่จะให้ไปถึง ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ดอลลาร์ให้ได้อย่างแน่นอนนะครับ เนื่องจากว่าเขาก็บอกทฤษฎีนี้แล้วนะครับ ว่า Shiba Inu จะไปถึงราคานี้ได้ จะต้องไปอยู่ บนกระดานเทรดของ Robinhood ให้ได้นะครับ ซึ่งจะเกิดขึ้นอย่างเร็วๆนี้อย่างแน่นอน ฉะนั้นอันนี้เป็นข่าวสั้นนะครับ ที่จะมาสรุปกันในวันนี้ว่า Shiba Inu ตอนนี้มีคนผลักดันไม่ใช่แค่อสังหาใน ในอาร์เจนตินานะครับ ไม่ใช่แค่ในอินเดียนะครับ แซปเพในตุรกีนะครับ และก็มีในส่วนอื่นๆอีกนักการเมืองของสหรัฐก็ ออกมาทวิตนะครับ หวังว่า Shiba Inu จะพุ่งอย่างรุนแรง และนักวิเคราะห์นะครับ ที่เป็นสายกราฟก็บอกแล้วนะครับ ว่า Shiba Inu รอบนี้ใน wave ที่ห้าของ Elliott Wave เนี่ย ราคาของ Shiba Inu จะไปถึง ศูนย์จุดศูนย์สี่ ตัว ห้าสิบ ดอลลาร์ให้ได้นะครับ และในบทสรุปและบทที่เป็นบทจุดจบนะครับของ Shiba Inu เนี่ย ในเป้าหมายระยะสั้นอย่างสูงสุดคือ ศูนย์ จุดหนึ่ง ดอลลาร์นั่นเองนะครับ ที่จะไปให้ถึงสำหรับวันนี้ข้อความนี้เป็นยังไงบ้างนะครับ ก็สามารถที่จะให้คอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้นะครับ Shiba Inu จะถึง ศูนย์จุดหนึ่ง ดอลลาร์ได้หรือไม่นะครับ ก็กดหนึ่ง ถ้าไม่ถึงก็กดสอง แต่ส่วนตัวผมผมคิดว่าถึงและเกินนะครับ แต่ไม่ไปถึงหนึ่งดอลลาร์ อันนั้นเป็นอีกเรื่องหนึ่ง แต่สำหรับวันนี้เราก็ขอบคุณทุกท่านที่ได้รับชมในคอนเทนต์นี้ด้วยกัน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งนะครับ กดปุ่มติดตาม เรามีทั้งหมด สี่ ช่องทางคือ Blockdit Facebook YouTube Line กลุ่ม โดยเฉพาะ Line กลุ่มเราชื่อ Cryptocurrency Community นะครับ ก็สามารถทักเข้ามาได้เลย เพราะใน Line กลุ่มเรามีกลุ่ม Shiba Inu โดยเฉพาะด้วยนะครับ ก็เข้ามาเดี๋ยวผมจะส่งลิงก์กับ คิว อาร์ Code มาให้ทักที่เพจนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็ขอบคุณทุกท่านที่ได้รับชมในคอนเทนต์นี้ด้วยกัน สุดท้ายผมหวังว่า Shiba Inu จะ go to the moon ไปด้วยกัน และพอร์ตการลงทุนของท่านจะ moon ไปด้วยกันกับช่อง Coin the Moon สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ